สวัสดีครับพี่น้องคนไทยครับ เคสฝรั่งเตะหมอที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็คุณหมอเองผู้ได้รับความเสียหายก็ไปฟ้องต่อศาลเป็นคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายอ่านะครับและท้ายที่สุดศาลจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องเดวิด หลายคนบอกว่าจบแล้วเหรอมันจบแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ผมทนายอั๋น บุรีรัมย์มาเรียนแจ้งกับพี่น้องคนไทยหลายคนไม่ทราบครับว่าผมไปร้องเคสเนี่ยนะครับผมไปร้องเคสเนี่ย ที่สำนักนายก อ่านะครับเพื่อให้ตรวจสอบแต่ไม่ใช่เป็นการตรวจสอบกรณีการทำร้ายแต่เป็นเรื่องของ เฮ้ยควานช้าง หากินกับช้างผิดไหมอาศัยอำนาจอะไรอ่าคุณไปสร้างบ้านอยู่ที่ริมชายฝั่งอ่ะมันทำได้เหรืออ่าแล้วจุดเกิดเหตุคุณอ้างว่าคุณอาศัยอำนาจอะไรในการที่จะมาอ้างสิทธิ์ในการครอบครองอ้างสิทธิ์ในการหวงห้ามไม่ให้คนอื่นเข้ามามันไม่ใช่สาธารณสมบัติของแผ่นดินดอกเหลือให้จัดการเรื่องนี้ผมไปร้องที่สำนักนายกเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับวันนี้นะครับจังหวัดภูเก็ตทำหนังสือตอบกลับมา ในสามประเด็นครับประเด็นเรื่องแรกเนี่ยเรื่องของช้าง นะครับเป็น ทำยังไง นะครับเขาไปจดมูลนิธิเหรอ ก็ตรวจสอบว่ามีการจดมูลนิธินะครับที่ชื่อว่า มูลนิธิกรีดอิเลฟเว่นจดทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลา สองห้าหกสี่ โดยให้เมียเป็นคนไปจด นะครับซึ่งเขากำลังตรวจสอบเส้นเงินอะไรต่างๆอยู่นะครับประเด็นที่สองครับ อ่านะครับมีคนสงสัยว่า สิ่งก่อสร้างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ มันมันมันทำไมอยู่ใกล้ทะเลจัง มีโฉนดไหมอาศัยสิทธิ์ครอบครองอะไร ไปตรวจสอบมาแล้วครับอ่าทางจังหวัดภูเก็ตชี้แจงกับผมบอกว่าเขาได้ไปตรวจสอบภาพถ่ายผ่านอากาศจากกรมที่ดินแล้วปรากฏ เป็นนสสามบินครับนสสามโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับเขาก็จะจัดการตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบเอ็ดหมายถึงจะยกเลิกเพิกถอนต่อไป นะครับ ประเด็นที่สาม ไอ้ การที่มาสร้าง นะครับมาสร้างบ้านใกล้ๆทะเลมาหวงไม่ให้คนเขามานั่งชายทะเลเนี่ยอาศัยอะไรหน่วยงานเอาผิดยังไง วันนี้ครับทุกท่านครับ ทางจังหวัดภูเก็ตแจ้งกับผมมาว่าไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่า นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางในส่วนของเทศบาลตำบลป่าคอกที่เกิดเหตุ เขาไปรวมตัวกันแจ้งความกับเดวิดในสามข้อกล่าวหาครับข้อกล่าวหาแรกก็คือก่อสร้างอาคารลุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์อ่านะครับตามกฎหมายลักษณะปกครองส่วนท้องที่สองสี่ ห้าเจ็ด มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสอง นะครับข้อหาที่สองก็คือก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นท้องถิ่นนะครับตามพรบควบคุมอาคารสองห้าสองสองตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราแปดและข้อกล่าวหาที่สามก็คือบุกรุกครับพื้นที่ชายฝั่งชายหาด ซึ่งเป็นสาธารณสมบัติ นะครับของของอ่าเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันอันมีลักษณะเป็นการยึดถือครอบครองเพื่อประโยชน์ส่วนตนเอง อ่านะครับอ่าผิดมาตราเก้ามาตราหนึ่งศูนย์แปดทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน หรือทิ้งให้หมด นะครับในส่วนนี้เขาไปแจ้งความไว้ที่สำ สถานีตำรวจภูธรถลางนะครับกับพนักงานสอบสวน ผู้ต้องหาก็คือนายเนวิดนะครับหมายเลขคดี หนึ่งห้าสามทับหกเจ็ด เป็นคดีอาญาพนักงานสอบสวนสรุปความเห็นสั่งฟ้องส่งตัวเดวิดพร้อมพนักงานส่งตัวเดวิดพร้อมกับความเห็นสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการ ตั้งแต่เจ็ดมีนาหกเจ็ด ตอนนี้อยู่ระหว่างความเห็นของพนักงานอัยการ ผมแจ้งกับพี่น้องประชาชนทุกเคสทุกเรื่องราวที่ผมได้ดำเนินการไม่เคยทิ้งไม่เคยเสียเปล่าผมจี้ผมเอาให้ตายนะครับถามว่าผมได้อะไรผมทำเพื่ออะไรก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องคนไทยเพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม ผมไม่ได้สนใจใคร นะครับทุกเคสที่ที่ที่ทำ นะครับอีกหลายๆประเด็นเดี๋ยวค่อยๆไป นะครับค่อยๆดำเนินการกันไปไม่เคยปล่อยวางไม่เคยจบแม้เป็นเรื่องเอกชนอาจจบแต่ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติของพี่น้องคนไทยผมไม่ยอม